สวัสดีครับ กำลังตั้งตู้อยู่ดีๆ ก็ ต้องมารีวิวไอตัวของ กรองแขวน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็กรองแขวนก็อันนี้ผมถอดมาจากไอตัวตู้อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ใส่ตัวของ ไส้กรองหรือฟิลเตอร์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำดูดจากตัวตู้ปลา แล้วก็กลับคืนสู่ตู้ปลานะครับ ก็แขวนไว้บนตู้นะครับ ประเด็นที่จะมารีวิวคงไม่ได้รีวิวยี่ห้อนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ชำนาญทางด้านนั้นนะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือว่า ปั้มน้ำหรือว่าตัวกรองของมันนะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ทำงานนะครับ แต่ปั๊มเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันจะมีตัวของ ไอ้เจ้าเศษอะไรไปอุดแถวตัวใบพัดหรือแถวข้างใน มอเตอร์มันได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะซ่อมยังไงก็ลองหา ตัวของ คลิปอื่นๆก็หาเร็วๆก็ยังไม่เจอนะครับ ก็เลยทำเองซะเลยนะฮะก็วิธีการ ดูปั๊มนะฮะหรือถ้าเกิดเราใครอยากเปลี่ยนปั๊มถ้าหาอะไรได้แต่ผมยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวถ้าหาได้เดี๋ยวผมจะ ส่งไว้ในคอมเมนต์นะครับ ก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวปั๊มเองเนี่ย กับตัวกรองอันนี้คือตัวของพลาสติกกรองเนี่ย จะแยกกันค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยลองแยกก็ลองทำดูก็ได้นะครับ วิธีการก็คือว่าตัวปั๊มเนี่ย ตรงนี้นะครับมันจะถูกยึดด้วยตัวของ ไอซีลนะครับ วิธีการที่จะเอาออก บางหลายเจ้าผมคิดว่าจะมีตัวล็อกนะครับแล้วก็ปิดแล้วดึงออกนะครับ แล้วก็ค่อยไปซ่อมเรื่องของตัวปั๊ม นะครับ ก็ ตัวนี้เองผมไม่แน่ใจว่าเสียไหมนะครับ ตัวปั๊มก็จะมีตัวของแกนลักษณะนี้นะฮะ แกนตรงนี้จะมีตัวของแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ และนี่คือ housing ของมันก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด ตัวของแม่เหล็กปั่นป่วนนะครับ อันนี้เราก็ทำความสะอาดตรงนี้ได้นะครับ ขจัดคราบขจัดอะไรให้สะอาดแล้วเราก็ใส่ โดยปกติก็น่าจะดีเหมือนเดิมนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าตัวของคอยข้างนอก หรือตัวที่เป็น ตัวทำ สนามแม่เหล็กมันไหม้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับตัวที่ผมจะมาทำก็คือตัวใหญ่ตรงนี้นะครับ ปั๊มตัวใหญ่นะครับ ตัวกรอง นอกตัวใหญ่นะครับ เป็นรุ่นเป็นยี่ห้อก็คือตัวของ jeneca นะครับ รุ่น XP เดี๋ยวผมอ่านแป๊บหนึ่งนะฮะ XP 15 นะครับ ก็ ซื้อมือ 2 มานะครับ ตอนเห็นในคลิปเขาก็ลองก็เหมือน work ดีนะฮะ แต่ว่ามาถึงบ้านเสียบปลั๊กแล้วไม่ work ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็ จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะมัน work ก่อน ผมก็เลยหาวิธีซ่อมดูนะฮะ ก็ ลองทดลองถอดจากตัวเล็กเนี่ยแหละนะครับ มาถอดตัวใหญ่ ถอดตัวใหญ่ออกก็คล้ายๆกันนะครับ ลักษณะเดียวกันเลยนะฮะมันจะมีเกลียว ที่ยึดอยู่นะครับเราก็แค่บิดหมุนให้มันตรงนะฮะก็โดยปกติก็คือ เราก็จะ เนี่ยนะครับอันนี้คือเข้าไปล็อกแล้วก็อันนี้ดึงออกง่ายอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวนะครับ ก็จะเข้าไปปิดล็อกนะฮะ มุมเดิมของปั๊มได้อยู่ลักษณะนี้นะฮะคือ ตัวนี้เข้าเกลียวเรียบร้อยนะฮะดึงไม่ออกนะครับก็วิธีการ เอาออกก็คือ ตรงนี้ผมบิดมา90องศาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงออกง่ายๆเลยนะฮะพอให้มันพ้นเกลียวเราก็ดึงออกได้นะครับการใช้แรงดึงไม่เยอะนะครับถ้าเยอะแสดงว่าเกลียวมันยังติดล็อกกันอยู่ ตัวของปั๊มรุ่นนี้เองนะฮะก็จะมีตัวแกน ล็อกนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ทำความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็มีตัวของใบพัดนะครับ ลักษณะหน้าตาเดียวกันเลยนะครับก็ ติดตัวของมอเตอร์นะฮะมอเตอร์นี่ไม่แน่ใจว่ามีน้ำมันด้วยไหมนะครับ ก็ ผมจะเช็ดตรงแกนมาหน่อยนึงนะครับเพราะบางทีมันอาจจะมีอะไรไปอุดก็ ไปติดขัดนะครับ เมื่อกี้ตอนถอดออกมา ตัวที่ติดขัดเองจริงๆก็คือโฟม เล็กๆอยู่ข้างในนะฮะทำให้ใบพัดมันไม่หมุนนะครับจริงๆอะไรที่มันไม่หมุนสำหรับสิ่งที่ต้องหมุน ที่เป็นมอเตอร์นะครับมันจะทำให้ไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ก็ใส่คืนเข้าไปก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วอันนี้ก็ยึดล็อกแกน ก็จบแค่นี้นะครับ คราวนี้ ก็ ก่อนใส่คืนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่ามันทำงานไหมนะครับ ก็ไปหยิบปลั๊กมา ตรงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ทำงานก็จะขายหน้าอีกนะครับก็นี่ฮะอันนี้ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ ถือว่าเป็นการซ่อมที่รวดเร็วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประหยัดตังค์ไปได้อีกหลายร้อยบาทนะครับ เพราะว่า ถ้าซื้อของใหม่เองจริงๆก็ประมาณ เกือบ500 บาทนะครับรวมค่าขนส่งถึงเชียงใหม่ก็อาจถึง500นะฮะนี่ผมซื้อมาในราคาครึ่งราคา ก็โอเคนะครับส่วนฟิลเตอร์ที่อยู่ข้างในผมไม่ได้ใช้อยู่ละนะครับผมจะใช้เป็นตัวของเอา media ใส่เข้าไปแทนนะครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่องของการ ตั้งตู้ปลาตั้งตู้ไม้น้ำใหม่นะครับ